สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ จะเปิดออกเป็นดวงโดยรวมทั่วไปให้กับคุณก่อนนะคะ แล้วก็จะเริ่มเป็น part ของคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ และคู่รักที่มีประเด็นและมีปัญหาเช่นเดิมค่ะ สำหรับคลิปนี้เมย์เชิญไพ่ของพระแม่กาลีนะคะ มาชี้แนะแนวทางในการใช้ชีวิตให้กับ ผู้ชมด้วยนะคะ จะอยู่ใน part ของดวงโดยรวมทั่วไปนะคะสำหรับคลิปนี้คุณจะดูเป็นลัคนาหรือจะเป็นราศีก็ได้นะคะ ในส่วนของ birth chart เมย์แปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะไปเช็คกันได้เลยค่ะ โอเค ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วนะคะ ตั้งสมาธิและเดี๋ยวเราไปเปิดดวงของคุณกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ นี่คือดวงทั่วไปของคุณนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนี้ค่ะไพ่พระแม่ขึ้นชัดมากเลยค่ะ นั่นก็คือไพ่แห่งการรอเวลาค่ะ เดือนนี้คุณใจร้อนไม่ได้นะ ชาวราศีธนู คุณต้องรอให้เป็นค่ะ คุณต้องเย็นให้ได้นะคะ ในเดือนนี้ค่ะ และสิ่งดีๆค่ะ มันกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ อยู่ที่คุณน่ะอดทนเพื่อที่จะรอรับสิ่งดีๆได้หรือเปล่า สำหรับบางท่านนะคะ คุณมีปัญหาในเรื่องราวของความรักด้วยนะคะ คุณอาจจะมีปัญหากับคู่ของคุณนะคะ หรือว่า มีปัญหาเกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมงานของคุณหรือว่าคนรอบข้างคุณนั่นเองค่ะ แต่อย่างกับที่เมย์บอกค่ะว่าคุณจะต้องอดทนรอให้ได้ค่ะ ปัญหาหลาย ๆ อย่างเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนสักนิดหนึ่งแล้วคุณจะเป็นผู้ชนะนะคะ ชีวิตของคุณอาจจะมีวันที่มืดที่สุด แต่ในขณะเดียวกันค่ะ มันรอวันที่มันจะสว่างที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องอดทนรอสักนิดหนึ่งค่ะ ไม่ว่าคุณกำลังรออะไรอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสำเร็จ การงาน การเงินนะคะ การทำธุรกิจใด ๆนะคะ คุณอาจจะต้องรอเวลาที่เหมาะสมค่ะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมค่ะ สิ่งที่เป็นของคุณจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตนเองค่ะ แล้วก็เชื่อในสิ่งที่คุณทำ อย่างไรความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่นะคะ ที่คุณใจร้อนเนี่ยเมย์มองว่าปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ คุณต้องรอให้ได้นะคะ แล้วก็ต้องเย็นให้ได้ด้วยนะคะ ใจเย็นให้ได้ค่ะ และความสำเร็จชัยชนะจะเป็นของคุณนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำให้กับชาวราศีธนูนะคะ ตามพื้นดวงของคุณไม่ได้มีอะไรที่จะต้องน่าเป็นห่วง ขอเพียงแค่คุณจะต้องรอเวลาที่เหมาะสมค่ะ รอเวลาที่คุณจะเป็นผู้ชนะนะคะ และโอกาสดีๆ รวมถึงสิ่งดีๆ แม้กระทั่งความรักดีๆค่ะ มันจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอแค่คุณมีความหวังในการใช้ชีวิตและมีความเชื่อค่ะ เมย์มองว่ายังไงความสำเร็จจะเป็นของคุณอย่างแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดดวงความรักของคุณกันเลยค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีธนูค่ะ ไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยมันขึ้นไพ่ของความเครียด ความวิตกกังวล แล้วก็การนอนไม่หลับนะคะ สำหรับบางท่านเนี่ยนะคะ คุณเพิ่งโสดมาหมาดๆเลยนะ แบบเพิ่งโสดมาเมื่อกี้เลยค่ะหมอมี <laughs> เพิ่งโสดมาเมื่อกี้เลยค่ะหมอดู เพิ่งเลิกกับแฟนมาเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วก็มาดูดวงอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับบางท่านที่คุณโสดมานานแล้วอะเมย์มองว่าภาพจำสำหรับความรักครั้งล่าสุดของคุณอะมันยังอยู่ในใจของคุณอยู่เลยนะ อดีตอะค่ะ มันยังคงอยู่ในใจของคุณอยู่เลยสำหรับบางท่านนะคะสำหรับบางท่านเนี่ยคุณไม่ได้คาดหวังในเรื่องราวของความรักเลย เพราะคุณอะหมดศรัทธาไปแล้วในเรื่องราวของความรัก คุณอาจจะไม่เชื่อแล้วค่ะว่ารักแท้เนี่ยมันมีอยู่จริงนะคะสำหรับบางท่านคุณไม่อยากคาดหวังแล้วในเรื่องราวของความรัก สิ้นศรัทธาในเรื่องราวของความรักไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบางท่านโสดมากค่ะเพิ่งโสดนะคะ ยังเจ็บอยู่เลยนะ แผลคุณยังสดอยู่เลยอะสำหรับชาวราศีธนูในบางท่านนะคะ แล้วก็ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ หัวใจของคุณก็ไม่ได้เหงาค่ะ ก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณเรื่อยๆนี่แหละ แต่สำหรับชาวราศีธนูในบางท่านค่ะ คุณไม่รีบเลยนะในเรื่องของการเลือกคู่อะค่ะ คุณค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป เพราะคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้เจอกับคนที่ถูกใจถึงขั้นที่จะแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวนะคะ ในส่วนของไพ่คำแนะนำก็ออกมาเช่นเดียวกันค่ะ สอดคล้องกันหมดเลยสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ มันก็จะมีคนเข้ามาสู่ชีวิตของคุณเรื่อยๆค่ะ แต่เมย์มองว่าจะเป็นคนที่อายุอ่อนกว่าคุณทั้งนั้นเลยนะ ในเดือนนี้คุณอาจจะได้แบบพบเจอกับหญ้าอ่อนและชาวราศีธนู ได้พบเจอกับหญ้าอ่อนละค่ะเคี้ยวง่ายอะไรประมาณนี้ รู้สึกว่าเหมือนเด็กอะนะคะ รู้สึกได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งชาวราศีธนู ได้รู้สึกว่าหัวใจมันกระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ แต่สำหรับบางท่านที่คุณโสดมาเนี่ยแน่นอนค่ะว่าคุณก็ได้แค่เป็นคนคุยนะคะ คุณก็จัดเขาไว้แค่คนคุยแหละ แค่ทำให้หัวใจของคุณแบบมันแก้เหงา แค่ทำให้หัวใจของคุณนะคะ ได้รู้สึกดีขึ้นนะคะ ก็ถามว่ามีตัวเลือกไหม ในเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีธนูคุณจะมีตัวเลือกนะคะถึง3 choice คนที่ไม่เห็นตามหน้าไพ่เลยค่ะมี3 choice นะคะ เป็นคนที่อายุน้อยหมดเลย อายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าอาจจะมีบุคลิกที่เหมือนเด็กนะคะสำหรับ energy แรกนะคะ คนคนนี้เขาจะดูเหมือน เป็นเด็กแหละ แต่ว่ามีความจริงจังในการใช้ชีวิต แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นิดนึง อาจจะเป็นคนที่หัวร้อนหรือว่าชอบทำอะไรตามใจตัวเองอะนะคะ แต่คนคนนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งคือปากกับใจตรงกัน เป็นคนที่ชัดเจนในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็เป็นคนที่เปิดเผยความรู้สึกเยอะอยู่พอสมควรค่ะ เป็นคนที่ไม่ได้เก็บความรู้สึกเอาไว้นะคะ มันเลยทำให้คุณไม่ต้องเดานะคะ energy ที่2ค่ะ ไม่ว่าคนคนนี้เขาดูหนักแน่นกว่าคนแรก เป็นคนที่ ดูนิ่ง ดูเงียบ ดูสุขุมนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะเดาใจเด็กคนนี้ไม่ถูกนะคะ อาจจะเดาใจเด็กคนนี้ไม่ถูกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ด้วยความที่เขานิ่งมากๆอะค่ะ คุณอาจจะต้องใช้ skill นะคะ ในการเดาคนคนนี้นิดหนึ่งนะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดนะคะ อาจจะพูดแค่สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณแค่นั้น ส่วน energy ที่3ไม่บอกเลยว่าคนคนนี้เป็นเด็กแบบตะมุตะมิมาก เป็นเด็กแบบน่ารัก เป็นเด็กที่แบบดูจิตใจดีค่ะ ดูอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ดูเป็นคนจิตใจดีนะคะ ใจดีแหละ friendly ค่ะ เป็นคนที่แบบรักสัตว์อะไรแบบเนี้ย เป็นคนที่แบบอ่อนไหวง่ายนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่แบบอะไรๆก็คิดบวกไปหมด อะไรๆก็แบบ sensitive ไปหมดทุกอย่างนะคะ ทั้งคิดบวกแล้วก็มีความอ่อนไหวในตนเองค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงนะ เป็นคนที่เวลาเขามอบความรักให้กับใครอะค่ะ เป็นคนที่แบบรักใครแล้วรักจริง แล้วก็มีความใจดีด้วยความที่แบบ นึกถึงคำว่า innocent เลยอะคนคนนี้เป็นเด็กที่แบบดู innocent มากๆอะนะคะ ดู innocent แล้วก็แบบดูสดใส ดูแบบ energy ดี คิดบวกแบบนี้ค่ะ มองโลกในแง่บวก แล้วก็ไม่ค่อยคิดร้ายกับใครนะคะ ก็ 3 energy นี้ที่คุณจะได้เจอในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกถูกใจนะคะ ใครสักคนหนึ่งใน 3 ตัวเลือกของคุณที่ไพ่บอกอะค่ะ ก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไปได้นะคะ เพราะคนที่เข้าหาคุณเนี่ย แม้ว่าเขาจะมีอายุที่เด็กกว่าคุณ หรือว่ามีบุคลิกที่เด็กกว่าคุณนะคะ แต่เมย์มองว่าเขาก็พร้อมที่จะไปต่อกับคุณแหละ แต่เพียงแค่ว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะต้องแบบเรื่อยๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปอะนะคะ และยิ่งถ้าสำหรับตัวคุณเนี่ยเพิ่งโสดมาหมาดๆเนี่ย เมย์มองว่าการสร้างครอบครัวกับใครหรือว่าการสร้างความสัมพันธ์ที่มันจริงจังเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในความคิดของคุณเลย คุณอาจจะเหมือนแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้มากกว่านะคะ แต่ก็ไม่แน่นะชาวราศีธนู การที่คุณเปิดโอกาสให้กับคนเหล่านี้ได้เข้ามาในหัวใจของคุณนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะพัฒนาได้ในอนาคตก็ได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยคือดวงประจำเดือนมิถุนายนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ แล้วก็สำหรับไพ่คำแนะนำของคุณค่ะ ไพ่คำแนะนำของคุณนี่คือแบบสอดคล้องกับไพ่ทาโร่หมดเลยนะ คุณต้องให้โอกาสความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งโสดหรือว่าคุณจะโสดมานานแล้ว หรือว่าคุณจะมีอดีตในเรื่องราวของความรัก ไม่ว่าคุณจะมีเหตุผลใดๆนะคะ ที่คุณโสดอยู่อะ ไม่แค่รู้สึกว่าคุณอาจจะต้องเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆ รวมถึงให้โอกาสความรักนะคะ ได้เข้ามาสู่หัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่ง บางท่านเนี่ยคุณมีกำแพงในเรื่องราวของความรักค่อนข้างสูงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องลดกำแพงลงมาหน่อยค่ะ แล้วก็อยากให้คุณนะคะ ให้โอกาสแล้วก็รวมถึงการให้อภัยด้วยนะคะ ให้อภัยคนที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ รวมถึงให้อภัยตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็เรียนรู้จากอดีตนะคะ อย่าเอาอดีตมากักขังตัวคุณ อย่าเอาอดีตนะคะ มาทำให้ปัจจุบันของคุณมันไม่มีความสุขอะแต่คุณต้องปล่อยมันไปค่ะ แล้วก็เรียนรู้นะคะ ที่จะเติบโตจากมัน แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันของคุณให้มีความสุขนะคะ ต้อนรับสิ่งดีๆ ต้อนรับสิ่งใหม่ๆ ให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณจะดีกว่าค่ะ และไพ่ใบต่อไปนะคะ อยากให้คุณเชื่อใจในตนเองค่ะ เชื่อใจในตนเอง แล้วก็เชื่อมั่นในตนเองนะคะ ไม่อยากให้คุณศรัทธาในตัวเองค่ะ อย่างน้อยๆ ถ้าคุณไม่ได้ศรัทธาในเรื่องราวของความรักแล้วนะคะ ลองศรัทธาในตัวเองดูค่ะ ลองเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าคุณจะมีความรักที่ดี คุณจะได้พบเจอกับความรักที่ดีนะคะ และเมย์เชื่อว่าคุณจะได้พบเจอกับความรักที่มันเป็นของคุณอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับไพ่คำแนะนำใบต่อไปนะคะชาวราศีธนู ไพ่อยากให้คุณนะคะกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนไว้กับตัวเองค่ะว่าคุณต้องการอะไรกำหนดเป้าหมายในชีวิตของคุณค่ะรวมถึงความรักของคุณด้วยนะคะคุณต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตคุณต้องการมีคู่ชีวิตเป็นคนแบบไหนคุณจะต้องตั้งเป้าหมายค่ะลองเขียนคนที่คุณอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะคะลองเขียนข้อดีของเขาหรือว่าคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นคู่ของคุณดูค่ะและดึงดูดเขาคนนั้นให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ และสำหรับไพ่คำแนะนำใบต่อไปค่ะการเริ่มต้นใหม่ของคุณมันได้เกิดขึ้นแล้วนะคะไม่ว่าคุณกำลังเจอกับปัญหาใดๆหรือคุณเพิ่งจะจบปัญหาหรือว่าจบความสัมพันธ์กับใครมาค่ะ การเริ่มต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะ และสำหรับไพ่คำแนะนำใบสุดท้ายค่ะปิดท้ายด้วยไพ่แห่งความหวังค่ะคุณจะต้องมีความหวังคุณจะต้องจุดประกายแห่งความหวังของคุณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะเชื่อมั่นในตนเองแล้วก็ศรัทธาในความรักค่ะตราบใดที่คุณยังมีความรักให้กับตัวเองอยู่ในทุกๆวันไม่เชื่อว่ามันจะมีใครบางคนค่ะที่พร้อมจะมอบความรักให้กับคุณในเวลาที่เหมาะสมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามา ดูลัคนาราศีของเขากันค่ะ ราศีแรกค่ะราศีเมษนะคะราศีกันย์ค่ะ ธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนนะคะราศีมีนค่ะแล้วก็ราศีเมถุนนะคะโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับชาวราศีธนูนะคะถ้าเมย์เรียกชื่อราศีผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าอ่านมาหลายคลิปแล้วนะคะโอเคขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักค่ะเดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันต่อเลยนะคะสำหรับดวงความรักนะคะของชาวราศีธนูค่ะใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะสำหรับสถานการณ์ความรักของคุณและเขาค่ะความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ถูกเปิดเผยเลยนะคะสมกับชื่อของมันเลยจริงๆค่ะนั่นก็คือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะแต่คนทั้งคู่เนี่ยยังคงมีโมเมนต์ดีๆร่วมกันนะเมย์มองว่าตัวคุณและตัวเขาอะค่ะมีความทรงจำดีๆร่วมกันค่ะแล้วความทรงจำดีๆระหว่างคุณกับเขาอะค่ะมันยังคงอยู่ในหัวใจของคุณนะเมย์ว่าเขายังคงเป็นที่หนึ่งในใจของคุณค่ะคุณยังคงรักเขาแล้วก็ยังคงมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขาเสมอมาเลยนะคะในความสัมพันธ์นี้ค่ะเขาอาจจะไม่โสดหรือว่าเขาอาจจะมีในเรื่องของครอบครัวเขานะคะที่เป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกคู่หรือว่าในการเลือกคู่ครองค่ะเมย์มองว่าครอบครัวของเขาอะค่ะมีบทบาทสำคัญนะคะในการเลือกคู่ของเขาด้วยค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่พ่อแม่หวง หรือว่าเขาอาจจะมีครอบครัวของเขาแล้วนะคะคือเขาไม่โสดแล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะที่ทำให้คุณและเขาไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะ เมย์ว่าเขาน่าจะให้คำตอบกับคุณหรือว่าให้เหตุผลกับคุณว่า สาเหตุที่เขาไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะเขาอาจจะไปมุ่งมั่นตรงนั้นหรือว่าอาจจะไปโฟกัสเรื่องของความสำเร็จมากกว่าที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนโสดนะแต่สำหรับบางท่านที่เขาไม่โสดค่ะบางท่านที่เขามีคู่ของเขาอยู่แล้วเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าสาเหตุที่เขาไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเรื่องนี้นะคะ สำหรับในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เมย์มองว่าตัวเขาอะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำนะคะในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะมาหาคุณหรือเวลาที่เขาจะติดต่อสื่อสารหาคุณอะมันอาจจะน้อยลงนะคะ เลยทำให้ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ชาวราศีธนูคุณอาจจะต้องรู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็อาจจะมีความน้อยเกิดขึ้นค่ะ แต่ไม่ว่าคนคนนี้เขาไปจัดการเรื่องของตัวเองนะคะ ไม่ว่าเขาไปจัดการเรื่องส่วนตัวของเขาหรือว่าเรื่องที่สำคัญสำคัญในชีวิตของเขาค่ะ อย่างเช่นหน้าที่การงานค่ะ มันเลยทำให้ชาวราศีธนูในเดือนนี้ค่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกผิดหวัง อาจจะมีความเสียใจนะคะ คุณจะ sensitive มากๆเลยในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้อาจจะต้อง balance ความรู้สึกของตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะ ชาวราศีธนูนะคะ โอเค สำหรับให้คำแนะนำของชาวราศีธนูค่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆอ่ะมันปลอดภัยที่คุณจะรักนะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องกังวลให้น้อยลงค่ะ อาจจะต้อง ควบคุมอารมณ์ sensitive ของตัวเองสักนิดหนึ่งค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เมย์ว่าเอาจริงๆแล้วตัวเขาก็ยังคงอยากมีคุณไว้ในชีวิตนะ ยังไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไป แล้วก็ยังไม่ได้อยากที่จะให้คุณออกไปจากชีวิตของเขาอะนะคะ แต่ว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ เขาต้องโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็การเงินของเขาเป็นหลักอะค่ะ มันเลยทำให้เขาดูแลคุณน้อยลง ใส่ใจคุณน้อยลง หรือว่ามีเวลาให้กับคุณน้อยลงอะนะคะ และยิ่งถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย เขาอาจจะต้องไปจัดการเรื่องที่มันสำคัญสำคัญในครอบครัวของเขาอะค่ะ มันเลยทำให้เขามีเวลาให้คุณน้อยกว่าเมื่อก่อนอะนะคะ และตามหน้าไพ่ของเมย์คือต้องยอมรับว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเงื่อนไข บางท่านเนี่ยมันถูกใจแต่ว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้ต้องขอพูดตรงๆ และสำหรับในความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมอะเราอะมีความผูกพันกับเขาจังเลย เพราะว่าคนคนนี้ค่ะ คือเนื้อคู่ของคุณคนหนึ่งที่ตามคุณมาจากอดีตชาตินะคะ คุณเคยไปสัญญาหรือว่าเคยให้คำมั่นสัญญากับเขาว่าชาตินี้คุณจะกลับมารักเขา คุณและเขาจะกลับมารักกันในชาตินี้อีกนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ มีความผูกพันกันค่อนข้างเยอะนะคะ ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดนะคะ และในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เมย์มองว่าข่าวดีเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ขอเพียงแค่คุณจะต้องใจเย็นๆ แล้วก็อดทนรอสักนิดนึงค่ะ อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันวู่วาม หรืออย่าเพิ่งทำอะไรที่มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าคุณไปกดดันเขาอะนะคะ คุณอาจจะต้อง balance ความรู้สึกของตัวเองค่ะ แล้วก็ควบคุมพลังงานต่างๆในตัวคุณค่ะ แล้วก็ควบคุมความคิดของคุณนะคะ และเมย์มองว่าคุณจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะคะไพ่คำแนะนำใบต่อไปค่ะ อยากให้คุณโฟกัสที่ตัวคุณเอง ถ้าในเดือนนี้เขามีเวลาให้คุณน้อยลง เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหงา เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ถูกใส่ใจนะคะ คุณอาจจะต้องพยายามควบคุมความรู้สึกนี้นิดนึงค่ะ แล้วก็หันกลับมาโฟกัสที่ตัวของคุณ งานของคุณ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นในชีวิตของคุณนะคะ ช่วงที่เขาหายไปเนี่ย น่าจะเป็นช่วงที่เขายุ่งวุ่นวาย แล้วก็ไปจัดการกับปัญหาอื่นๆ หรือว่า ไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของตัวเขาเองนั่นแหละค่ะไม่ว่าเขาก็ยังไม่ได้แบบไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครนะ แต่เขาน่าจะยุ่งวุ่นวายกับตัวเขาเองมากกว่าค่ะ คุณอาจจะต้องให้เวลาคนคนนี้สักนิดหนึ่งอะนะคะสำหรับไพ่คำแนะนำใบสุดท้ายค่ะ ไพ่อะอยากให้คุณปล่อยวางเนี่ยไพ่อะพูดเหมือนกันหมดเลย ออกมาแบบทิศทางเดียวกันหมดเลยค่ะนั่นก็คืออยากให้คุณปล่อยวางค่ะ อะไรที่มันเป็น energy ลบอะค่ะ คุณอาจจะต้องปล่อยวางนะคะ แล้วก็เติมพลังงานบวกให้กับตัวเองค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เขาอยากแนะนำให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเขากันค่ะ ราศีเมษค่ะ ราศีตุลนะคะ ธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนค่ะ ราศีกันย์นะคะ แล้วก็ราศีพฤษภค่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนมีคู่ที่มีประเด็นกันต่อเลยนะคะ สำหรับดวงความรักของคนมีคู่นะคะเมย์จะย้ำในทุกๆคลิปแล้วก็ย้ำในทุกๆครั้งเลยค่ะว่า ขอให้คุณและเขายังคงมีความรู้สึกถึงกันอยู่ค่ะ คุณยังคงเป็นคู่กันอยู่นะคะ หรือว่าตอนนี้คุณและคู่ของคุณกำลังมีประเด็นและมีดราม่านะคะ ยังอยากที่จะมารับพลังงานจากหน้าไพ่ยังคงต้องการให้ไพ่นะคะ เป็น guideline นำทางให้กับความสัมพันธ์ของคุณค่ะ หรือว่าอยากให้ไพ่แนะนำให้กับคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเลิกกันไปหลายปีแล้วค่ะ อย่างเช่น 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปี แบบนี้เป็นต้นนะคะ เมย์แนะนำให้คุณดู part ของคนโสดได้เลยค่ะ หรือคุณจะไปดู pick a card นะคะ ในหัวข้อกรรมที่เขาทำไว้กับคุณก็ได้นะคะ ซึ่ง pick a card ในหัวข้อกรรมที่เขาทำไว้กับคุณเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 EP นะคะ คุณสามารถที่จะไปเลือกดูได้เลยค่ะ เมย์คิดว่าถ้าคุณไปดู pick a card นะคะ คุณน่าจะรู้สึกดีกว่าการมาอัปเดตดวงของคนมีคู่นะคะ เพราะว่าคุณและเขาไม่ใช่คู่กันแล้วค่ะ และถ้าคุณมั่นใจแล้วค่ะว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่ คุณจะ move on คุณจะตัดคนคนนี้ออกจากชีวิตของคุณนะคะ เมย์แนะนำให้คุณดู part ของคนโสดได้เลยค่ะ เปิดรับพลังงานใหม่ๆค่ะ เปิดรับ energy ใหม่ๆค่ะ รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ และเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณจะดีกว่านะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดดวงของคนมีคู่กันเลยค่ะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีธนูต้องยอมรับเลยนะคะว่าเป็นไพ่แห่งความเสียใจ คุณรู้สึกเสียใจเพราะคนคนนี้ค่ะ คุณรู้สึกเสียความรู้สึก คุณรู้สึกว่าทำไมเขาถึงทำกับคุณแบบนี้ บางท่านนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันมีในเรื่องของมือที่3บุคคลที่3นะคะ เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณและคู่ของคุณนะคะ เขาอาจจะดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ มันเลยทำให้ชาวราศีธนูอ่ะคุณอยู่ในจุดที่รู้สึกอกหัก รู้สึกเสียใจ แล้วก็รู้สึกผิดหวังในตัวของคนคนนี้นะคะ สำหรับสถานการณ์ความรักที่ผ่านมาเนี่ยเมย์มองว่าคุณพยายามเข้าใจเขานะ และคุณพยายามพูดถึงข้อดีของคนคนนี้ค่ะ พยายามมองความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยในรูปแบบของความเป็นจริง ในรูปแบบของความคิดบวกเมย์มองว่าคุณมอบความรักให้กับเขามาเสมอเลยค่ะ พยายามเข้าใจ พยายามอยู่เป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็คอยหยิบยื่นสิ่งดีให้กับเขาเสมอมาเลยค่ะ ให้โอกาสเขามาเรื่อยๆเลยค่ะ แม้ว่าคนคนนี้จะทำให้คุณเครียด แม้ว่าคนคนนี้ค่ะ จะทำให้คุณต้องผิดหวังหรือว่าเสียใจอยู่บ่อยครั้ง แต่คุณก็เลือกที่จะให้โอกาสเขานะคะ แล้วก็พยายามเติมความสุขให้กับความสัมพันธ์นี้อยู่เสมอเลยนะคะ สำหรับบางเคสนะคะ เขาคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ใจร้อนมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำผิดกับคุณแล้วก็มาขอโทษคุณทีหลัง แต่เขาลืมไปว่าการทำร้ายจิตใจคนคนหนึ่งซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอะค่ะ คนคนนั้นก็มีความอดทนเหมือนกันเนาะ มันเลยทำให้ชาวราศีธนูอะค่ะ คุณรู้สึกเครียดแล้วก็รู้สึกผิดหวังในตัวของคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ใจร้อนมากๆเลยนะคะ คู่ของคุณสำหรับดวงความรักของคุณในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ไม่ว่าเขาจะกลับมาง้อคุณนะ อันเนี้ยไม่อวยเลย อันเนี้ยคือแบบอ่านตามหน้าไพ่เลยค่ะ ไม่เอาใจคนดูเลยนะคะ ไม่บอกเลยว่าเขาจะกลับมาค่ะ ขอพูดขอคุยขอเคลียร์ขอเจรจา ขอวางแผนการสร้างครอบครัวกับคุณ ขอวางแผนการใช้ชีวิตคู่กับคุณใหม่ค่ะ แต่ทีเนี้ย ในเดือนมิถุนายนนี้สิ่งที่คุณจะต้องระวังค่ะ นั่นก็คือ การทะเลาะกันกับคนคนนี้ คุณอาจจะมีปากเสียงกับคนคนนี้นะคะ เพราะ เขาพยายามตื้อคุณอะไม่ว่าเขาพยายามตื้อหรือว่าคุณอาจจะคุยกับเขาไม่เข้าใจในบางเรื่องอะค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้อง ควบคุมอารมณ์ตัวเองเยอะอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็พยายามใจเย็นกับคนคนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณจะคุยกับเขา และถ้าเกิดว่าเขาใจร้อนใส่คุณเนี่ย คุณอาจจะต้องพยายามควบคุมสถานการณ์ให้ได้ ถ้าเกิดว่าคุณจะคุยกับคนคนนี้อะค่ะ เพราะว่าในเดือนมิถุนายนเนี้ยไม่เห็นไพ่ของการทะเลาะกัน อาจจะเป็นตัวเขาที่โมโหใส่คุณ เมย์มองว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีการทะเลาะกันหรือว่ามีการขัดแย้งกันด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งอะนะคะ คุณอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องก็ได้นะ หรือว่าเขาอาจจะใจร้อนใส่คุณแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นในเดือนมิถุนายนเนี้ยเขาจะกลับมานะคะ ขอคุณคืนดี เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณใหม่ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะต้อง วางแผนให้ดีสักนิดหนึ่งว่าถ้าเขากลับมาเนี่ยคุณจะอะไรยังไงอะนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะหรือว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการไม่เข้าใจกันแบบเนี้ยจะดีกว่านะคะ อาจจะต้องวางแผนในการพูดคุยกับคนคนนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ สำหรับให้คำแนะนำของคุณนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อาจจะต่างชาติต่างศาสนานะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของความแตกต่างเกิดขึ้นค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระค่ะ ปลดปล่อยตัวเองจากความคิด แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการต่างๆ ค่ะ ที่ทำให้คุณเป็นทุกข์อยู่ในเวลานี้นะคะ ลองปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตดูค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตเดิมๆของคุณเนี่ย มันทำให้คุณ เป็นทุกข์ใจหรือทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองค่ะ ด้วยการลองทำสิ่งใหม่ๆดูนะคะ และไม่ว่าคนคนนี้เขาจะกลับมามอบความรักให้กับคุณนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เขาจะกลับมาจีบคุณใหม่ค่ะ เขาจะกลับมาทำความเข้าใจ เขาจะกลับมาทำความรู้จักคุณใหม่ค่ะ เขาจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณใหม่ค่ะ ไม่ว่าในเดือนนี้เขาจะรู้สึกคิดถึงคุณ เขาจะรู้สึกโหยหาคุณ ช่วงเวลาที่คุณและเขาไม่ได้คุยกัน หรือช่วงเวลาที่คุณและเขาห่างกันนะคะ มันทำให้คนคนนี้รู้สึกคิดถึงคุณ สิ่งที่เขาเคยมีมันหายไปเนาะ มันเลยทำให้ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เขาเลยพยายามกลับมาตื้อคุณ พยายามกลับมาดึงคุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะไม่กลับไปกับเขาเนี่ย คุณอาจจะต้องวางแผนคำพูดหรือว่าวิธีรับมือกับอารมณ์ของคนคนนี้หน่อยนะคะ ถ้าเขาเป็นคนใจร้อนนะคะ และสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ มันจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ชาวราศีธนู สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการค่ะ มันจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ถ้าคุณเคยไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดไว้ค่ะ พรนั้นนะคะจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเตรียมรับพรที่คุณขอไว้ได้เลยนะคะ สำหรับให้คำแนะนำใบต่อไปค่ะ ถ้าหัวใจของคุณมันต้องการเวลา คุณแค่ต้องให้เวลาตัวเองค่ะ เวลานี่แหละค่ะคือสิ่งสำคัญในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เวลานี่แหละค่ะคือสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดๆ เวลาคือสิ่งที่มีค่า และเวลาคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ แม้กระทั่งการเยียวยาแผลใจค่ะ มันก็ต้องการเวลาด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าในเวลานี้คุณต้องการมีเวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ขอแค่คุณนะคะ ใช้เวลาอยู่กับตัวคุณเองนะคะ อย่างที่คุณต้องการค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการเวลา คุณแค่ให้เวลากับตัวเองนะคะ และสำหรับให้คำแนะนำใบต่อไปค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจในตนเองค่ะ ขอให้คุณนะบอกกับตัวเองไว้เลยค่ะ ว่าคุณนะคู่ควรสำหรับสิ่งดีๆเสมอ และถ้าคนคนนี้เขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาจะต้องเป็นเขาในเวอร์ชั่นใหม่ที่จะทำให้คุณมีความสุขค่ะ ถ้าคนคนนี้กลับมาทำร้ายคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย เมย์คิดว่าคุณอาจจะต้องเติม self love ให้กับตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ กลับมารักตัวเองค่ะ และกลับมามอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองค่ะ คุณไม่คู่ควรกับสิ่งที่ไม่ดี และคุณไม่คู่ควรกับการปฏิบัติที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนคนนี้จะกลับมา เมย์อยากให้เขาเป็นคนใหม่ที่พร้อมจะดูแลคุณ พร้อมที่จะโอบกอดคุณด้วยความรักแบบนี้จะดีกว่านะคะ แต่สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณค่ะ เมย์มีหน้าที่อ่านไพ่แล้วก็ให้คำแนะนำกับคุณได้เท่านั้นนะคะ เส้นทางชีวิตของคุณ คุณเป็นผู้เลือกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเขากันนะคะ ราศีพฤษภ ราศีธนูค่ะ ราศีกันย์ ธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนและราศีตุลนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีธนูค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักค่ะ และไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน ขอให้คุณสุขสมหวังในเส้นทางที่คุณเลือกนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ